สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุ้มเรื่องเล่า by จุติ เรื่องลึกลับ ปริศนาคำตอบเหนือปาฏิหาริย์ใน อี พี นี้ เราจะพาทุกท่านไปพบกับ ห้องสุดท้าย เรื่องราวสยองขวัญและความลึกลับในโรงแรมเก่าแก่ ในโลกแห่งการท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยสีสันและความตื่นเต้นบางครั้งเราอาจลืมไปว่าทุกสถานที่ล้วนมีประวัติศาสตร์ และเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงแรมเก่าแก่ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามายาวนาน พยานแห่งชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน ที่ผ่านเข้าออกทั้งสุขทุกข์รัก โศกและบางครั้ง ความตาย เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ ที่ไม่มีวันลืมของสองนักเดินทางที่บังเอิญได้พบกับความลึกลับในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ดินแดนแห่งขุนเขาทางภาคเหนือของประเทศไทย พวกเขาจะได้พบกับสิ่งที่เกินความคาดหมายและเรียนรู้ว่าบางครั้งเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นและคนตายนั้นบางเฉียบยิ่งกว่าที่คิด ขอเชิญผู้ฟังร่วมเดินทางไปกับเอกและเฮียเมง ในค่ำคืนที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ค้นพบความจริงที่ถูกซ่อนเร้นและเรียนรู้บทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับชีวิต ความตายและความเมตตา ในเรื่องราวที่เรียกว่าห้องสุดท้าย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งความลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประตูห้องหมายเลข หกร้อยหกสิบหก ของโรงแรมแห่งนั้น ที่ซึ่งอดีตและปัจจุบันเชื่อมต่อกันด้วยเส้นด้ายบางๆ แห่งความทรงจำและความเศร้าที่ไม่มีวันสิ้นสุด ห้องสุดท้าย ในความมืดมิดของค่ำคืนเหนือสุดแดนสยาม ตึกโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่าคร่ำคร่า ราวกับเสียงกระซิบกระซาบของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอาลัยอาวรณ์ สถานที่แห่งนี้เป็นพยานให้กับเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขและทุกข์ ทั้งรักและแค้นและบางครั้ง ความตาย เอกพนักงานหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ และเฮียเม้งเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่เดินทางมายังเมืองเชียงราย ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บของฤดูหนาว ทั้งคู่เป็นพนักงานบริษัทที่ต้องเดินทางขึ้นเหนือบ่อยครั้ง เพื่อติดตามทวงหนี้ลูกค้า รถกระบะของบริษัทแล่นผ่านถนนในตัวเมืองที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากกว่าปกติ ป้ายโฆษณาสว่างไสว บอกให้รู้ว่ากำลังมีงานฤดูหนาว เอกมองผ่านกระจกรถอย่างเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลียจากการเดินทางไกลทำให้เขารู้สึกมึนงงและปวดศีรษะ เอาไงดีเอก เฮียเม้งเอ่ยถามขณะขับรถช้าลงเมื่อเข้าสู่ย่านโรงแรม จะหาที่พักก่อนหรือหาอะไรกินก่อนดี เอกส่ายหน้าช้าๆ ผมว่าหาที่พักก่อนดีกว่าครับเฮีย ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายอยากพักผ่อน เฮียเม้งพยักหน้ารับ สายตากวาดมองหาโรงแรมที่ดูเหมาะสม ในที่สุดสายตาของเขาก็สะดุดกับป้ายโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางตึกสมัยใหม่ โรงแรมนี้ก็แล้วกัน เฮียเม้งตัดสินใจพลางบังคับพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ ที่นำไปสู่โรงแรม เมื่อรถเคลื่อนเข้าใกล้ ทั้งคู่ได้เห็นภาพของโรงแรมเก่าแก่สไตล์โคโลเนียน ที่ดูเก่าแก่แต่สง่างาม กำแพงสีขาวนวลตัดกับหลังคาสีแดงอิฐ มีหน้าต่างบานใหญ่เรียงรายตามชั้นต่างๆ สะท้อนแสงไฟสลัวทำให้ตัวอาคารดูลึกลับชวนพิศวง เฮียเม้งจอดรถในลานจอดรถที่แทบจะไม่มีที่จอด สะท้อนให้เห็นถึงความคึกคักของเมืองในช่วงที่มีงาน ทั้งคู่หยิบกระเป๋าเดินทางและเดินเข้าสู่ล็อบบี้ของโรงแรม ภายในล็อบบี้ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณพรมเก่าแก่ปูทั่วพื้นและโคมไฟระย้าห้อยระโยงระยางจากเพดานสูง บรรยากาศภายในให้ความรู้สึกย้อนยุค ราวกับก้าวข้ามเวลามาในอดีต กลิ่นอายของความเก่าแก่และประวัติศาสตร์อันยาวนานลอยอวนอยู่ในอากาศ เอกและเฮียเมง เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ ซึ่งทำจากไม้สักเนื้อแข็งขัดมันวาว พนักงานต้อนรับในชุดไทยประยุกต์ยิ้มต้อนรับอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรามีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ เธอทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พวกเราต้องการห้องพักครับเตียงคู่หนึ่งห้อง เฮียเม้งตอบ พนักงานก้มลงมองคอมพิวเตอร์ใบหน้าของเธอฉายแววลังเลเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ขอโทษนะคะ ตอนนี้โรงแรมเรา เหลือห้องว่างเพียงห้องเดียวค่ะ เป็นห้องที่เพิ่งมีแขกเช็คเอาท์ออกไปเมื่อสักครู่ เฮียเม้งขมวดคิ้วเล็กน้อย แปลกจัง ปกติโรงแรมนี้ไม่ค่อยเต็มนี่นา พนักงานยิ้ม ค่ะ เพราะช่วงนี้มีงานสัมมนาในจังหวัดเลยมีแขกมาพักเยอะกว่าปกติค่ะ งั้นก็เอาห้องนั้นแหละครับ เฮียเม้งตัดสินใจ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ พนักงานกล่าวก่อนจะโทรศัพท์ไปยังแผนกแม่บ้าน ระหว่างที่รอเอกรู้สึกว่าอาการปวดหัวของเขาแย่ลง เขาเหลือบมองไปรอบๆล็อบบี้ สายตาของเขาสะดุดกับภาพเก่าแก่บนผนัง เป็นภาพถ่ายขาวดำของโรงแรมในอดีต มีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่หน้าโรงแรมและมีหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงกลาง เธอสวมชุดไทยและมีรอยยิ้มที่ดูเศร้าๆ เอกรู้สึกขนลุกเล็กน้อย เขาหันไปมองเฮียเมง ที่กำลังกรอกข้อมูลในใบลงทะเบียน เฮียดูภาพนั่นสิครับ เอกกระซิบ เฮียเม้งเงยหน้าขึ้นมองตามที่เอกชี้ เออแปลกดีนะ คงเป็นประวัติของโรงแรมมัง ขณะนั้นเองพนักงานก็กลับมาพร้อมกับกุญแจห้อง ห้องพร้อมแล้วค่ะ ตามดิฉันมาทางนี้นะคะ ทั้งสามเดินไปยังลิฟต์เก่าแก่ที่มุมล็อบบี้ เสียงลิฟต์ดังเอียดอาด ขณะเคลื่อนตัวขึ้นไปยังชั้นบนสุดของโรงแรมบรรยากาศในลิฟต์ให้ความรู้สึกวังเวงและน่าอึดอัดใจ เมื่อถึงชั้นที่พักพนักงานนำทางไปตามระเบียงทางเดินที่มืดสลัว มีเพียงแสงไฟสีส้มจากโคมไฟติดผนังที่ส่องสว่างเป็นระยะ เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดอาดใต้ฝ่าเท้าทุกย่างก้าว นี่คือห้องของคุณค่ะ พนักงานกล่าวพร้อมกับเปิดประตูห้องหมายเลข หก ร้อยหกสิบหก เธอยื่นกุญแจให้เฮียเม้งพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูเกรงๆ หวังว่าคุณจะพักผ่อนอย่างสบายนะคะ ถ้ามีอะไรต้องการโทรลงไปที่ล็อบบี้ได้ตลอดเวลาค่ะ เอกและเฮียเม้งเดินเข้าไปในห้อง พนักงานปิดประตูตามหลังอย่างเบามือ ทิ้งให้ทั้งคู่อยู่ในห้องพักที่มืดสลัว และเงียบสงัด โดยไม่รู้เลยว่าค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่พวกเขาไม่มีวันลืม เมื่อประตูปิดลง ความเงียบก็เข้าครอบคลุมห้องพัก เอกและเฮียเม้งยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งสายตากวาดมองไปรอบๆห้อง ภายในห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณผ้าม่านหนาสีแดงเข้มปิดกั้นหน้าต่างบานใหญ่ ทำให้บรรยากาศดูอึมครึมและน่าอึดอัด เฮียเม้งเดินไปเปิดไฟ แสงสีเหลืองนวลจากโคมไฟเก่าแก่สาดส่องทั่วห้อง เผยให้เห็นรายละเอียดมากขึ้น บนผนังมีภาพวาดเก่าแก่หลายภาพ ส่วนใหญ่เป็นภาพทิวทัศน์ของเมืองเชียงราย แต่มีภาพหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของเอก เป็นภาพวาดของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ดวงตาของเธอดูเศร้าและลึกลับ เฮีย ผมว่าผมเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ภาพในล็อบบี้ เอกกล่าวพลางชี้ไปที่ภาพ เฮียเม้งเดินเข้ามาดูใกล้ๆ ดูคล้ายๆกันนะ เฮียเม้งเห็นด้วย เอกรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาเขาสะบัดศีรษะเบาๆ พยายามไล่ความรู้สึกแปลกๆนั้นออกไป ผมว่าผมจะอาบน้ำแล้วนอนเลยนะเฮียปวดหัวจัง เออไปอาบเลยเดี๋ยวเฮียจะโทรสั่งอาหาร เฮียเม้งตอบพลางหยิบโทรศัพท์ในห้องขึ้นมา เอกเดินเข้าห้องน้ำ เสียงน้ำจากฝักบัวดังขึ้น แต่แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ เขาหันไปมองกระจกเงาบานใหญ่ในห้องน้ำ แต่เห็นเพียงภาพสะท้อนของตัวเองเท่านั้น อย่างไรก็ตามความรู้สึกอึดอัดยังคงอยู่เอกรีบอาบน้ำให้เสร็จโดยเร็ว เมื่อเอกออกมาจากห้องน้ำ เขาพบว่าเฮียเม้งกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่บนเตียงฝั่งที่ติดกับระเบียง มีอาหารที่สั่งขึ้นมาวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มากินข้าวก่อนเอกแล้วค่อยนอน เฮียเม้งเอ่ย ทั้งคู่นั่งกินอาหารในความเงียบ มีเพียงเสียงจากโทรทัศน์ที่ดังแผ่วๆเท่านั้น หลังจากกินเสร็จ เอกก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงของตน ความเหนื่อยล้าทำให้เขาหลับไปอย่างรวดเร็ว กลางดึกเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกๆ เขามองไปรอบๆห้องที่มีเพียงแสงสลัวจากไฟหัวเตียงที่ยังเปิดอยู่ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นร่างของใครบางคน นั่งอยู่บนเตียงของเฮียเมง เฮีย เอกเรียกเบาๆแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขาลุกขึ้นนั่งพยายามมองให้ชัดขึ้นแล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าร่างนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวในชุดไทยโบราณ เธอนั่งคร่อมอยู่บนตัวเฮียเมง ที่นอนนิ่งไม่ไหวติ่ง เอกรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขาพยายามส่งเสียงร้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดๆออกมา ร่างของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันมามองเอก ใบหน้าของเธอซีดขาวเหมือนกระดาษดวงตาลึกโบดำสนิท ริมฝีปากเผยอเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เอกรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งร่าง เอกหลับตาสวดมนต์ภาวนาในใจ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว มีเพียงเฮียเม้งที่นอนหายใจหอบอยู่บนเตียง เฮีย เฮีย เอกลุกไปเขย่าตัวเฮียเม้ง เฮียเม้งสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นนั่งหอบหายใจ เฮียเรียกให้ช่วยเฮียตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ เฮียเม้งกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ผม ผมเห็น เอกพูดตะกุกตะกัก ทันใดนั้นเสียงฝักบัวในห้องน้ำก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องเพลงแผ่วๆของผู้หญิง ทั้งคู่หันไปมองประตูห้องน้ำด้วยความตกใจ เสียงน้ำและเสียงร้องเพลงจากห้องน้ำยังคงดังต่อเนื่อง เอกและเฮียเม้งมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนร่างกาย เฮีย เราออกจากห้องนี้กันเถอะครับ เอกกระซิบเสียงสั่น เฮียเม้งพยักหน้าเบาๆ ทั้งคู่ลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ รีบหยิบเสื้อผ้าและกระเป๋าสัมภาระพยายามไม่ส่งเสียงดังใดๆ ขณะที่เดินไปยังประตูห้อง แต่แล้วจู่ๆเสียงร้องเพลงก็หยุดลง ตามด้วยเสียงน้ำที่ถูกปิด ความเงียบที่เกิดขึ้นกลับยิ่งทำให้บรรยากาศน่าอึดอัดมากขึ้น เอกรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกมานอกอก เขาจับลูกบิดประตูพลางอธิษฐานในใจให้ประตูเปิดออก เมื่อประตูเปิด ทั้งคู่รีบออกจากห้องอย่างรวดเร็ว วิ่งตรงไปยังลิฟต์โดยไม่หันกลับไปมอง เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องไปทั่วระเบียงทางเดินที่เงียบสงัด ลิฟต์เคลื่อนตัวลงช้าๆ ราวกับเวลาหยุดนิ่ง ทั้งเอกและเฮียเม้งยืนนิ่งเงียบหายใจหอบไม่กล้าพูดอะไรออกมา เมื่อถึงชั้นล่างทั้งคู่เดินอย่างรวดเร็วไปยังเคาน์เตอร์ต้อนรับ พนักงานกระดึกที่เคาน์เตอร์มองพวกเขาด้วยความประหลาดใจ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เราจะเช็คเอาท์เฮียเม้งพูดเสียงสั่นยื่นกุญแจห้องให้พนักงาน พนักงานหนุ่มมองนาฬิกาบนผนัง ตอนนี้เพิ่งตีสี่เองเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ เอกและเฮียเม้งมองหน้ากัน ไม่แน่ใจว่าควรเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นดีหรือไม่ ในที่สุดเฮียเม้งก็ตัดสินใจพูดออกมา เราเห็นอะไรแปลกๆในห้อง สีหน้าของพนักงานเปลี่ยนไปทันทีเขาถอนหายใจยาว ห้องหกร้อยหกสิบหกใช่ไหมครับ ทั้งคู่พยักหน้าพนักงานมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบเบาๆ ผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องให้คุณพักในห้องนั้น ปกติเราไม่ค่อยเปิดห้องนั้นให้แขกพักหรอกครับนอกจากจำเป็นจริงๆ ทำไมครับ เอกถามอย่างสงสัย พนักงานลังเลครู่หนึ่งก่อนจะเล่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อหลายปีก่อนครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นนักร้องประจำห้องอาหารของโรงแรมเราเธอถูกฆาตกรรมในห้องนั้น เขาเล่าต่อว่าหญิงสาวคนนั้นชื่อนวลเธอเป็นชาวเขาที่ลงมาทำงานในเมืองเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว นวลมีเสียงที่ไพเราะและหน้าตาสวยทำให้มีแขกหลายคนหลงไหล แต่เธอก็มักจะปฏิเสธคำเชื้อเชิญต่างๆ คืนนั้นมีแขกคนหนึ่งตามรบเร้าเธอ จนเธอต้องหนีขึ้นมาที่ห้อง แต่เขาก็ตามมา พนักงานหนุ่มเล่าต่อด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านพบศพของนวลบนเตียง เธอถูกฆ่าด้วยการใช้หมอนกดหน้า จนขาดอากาศหายใจ เอกและเฮียเม้งฟังด้วยความสยดสยอง เรื่องราวที่ได้ยินทำให้พวกเขาเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดในห้องมากขึ้น แล้วคนร้ายล่ะครับ เฮียเม้งถาม ไม่มีใครรู้ครับตำรวจสืบหาตัวไม่เจอ พนักงานหนุ่มตอบ ตั้งแต่นั้นมา ก็มีคนเห็นวิญญาณของนวลปรากฏในห้อง หกร้อยหกสิบหก เอกนึกถึงภาพวาดบนผนังในห้อง และภาพถ่ายในล็อบบี้ นั่นเป็นรูปของเธอใช่ไหมครับ ที่อยู่ในภาพวาดในห้องกับภาพถ่ายในล็อบบี้ พนักงานหนุ่มพยักหน้า ใช่ครับทางโรงแรมเก็บภาพของเธอไว้เป็นอนุสรณ์ไม่กล้าเอาลง เพราะกลัวว่าจะทำให้วิญญาณของเธอโกรธ ทั้งสามคน ยืนเงียบกันครู่หนึ่งบรรยากาศรอบตัวดูหนักอึ้งด้วยเรื่องราวอันเศร้าสลดที่ได้รับฟัง ทำไม โรงแรมไม่ปิดห้องนั้นไปเลยล่ะครับ เอกถามขึ้น พนักงานหนุ่มส่ายหน้า เจ้าของโรงแรมบอกว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โรงแรมและบางทีวิญญาณของนวลอาจต้องการความช่วยเหลือ เธออาจจะยังติดค้างอะไรบางอย่าง เอกและเฮียเม้งมองหน้ากัน ความกลัวที่มีเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารต่อชะตากรรมของนวล เราจะทำอะไรได้บ้างไหมครับ เฮียเม้งถามขึ้น พนักงานหนุ่มยิ้มบางๆ บางคนที่เคยเจอนวลบอกว่า เธอแค่ต้องการให้คนรับรู้เรื่องราวของเธอ และอาจจะต้องการคำภาวนาให้เธอไปสู่สุคติ เอกและเฮียเม้งพยักหน้าเข้าใจ พวกเขาตัดสินใจจะอยู่ต่อจนถึงเช้า และขอให้พนักงานพาไปที่ห้องพระของโรงแรม เพื่อสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของนวล ขณะที่แสงอรุณเริ่มสาดส่องเข้ามาในโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ เอกและเฮียเม้งได้เรียนรู้ บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับชีวิตความตายและความเมตตา พวกเขาออกจากโรงแรมด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เป็นความเข้าใจในมิติลึกลับของโลกใบนี้มากขึ้น และตระหนักว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นความโหดร้ายที่มนุษย์กระทำต่อกันเอง บทสรุป ห้องสุดท้าย บทเรียนแห่งชีวิตและความตาย เรื่องราวของห้องสุดท้ายไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิต และความตายที่เราทุกคนต้องเผชิญ ประสบการณ์ของเอกและเฮียเม้งในโรงแรมแห่งนั้น ได้เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับความตายและโลกหลังความตาย คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ได้กล่าวถึงความตายไว้ว่า ความตายนี้แบ่งออกเป็นสามอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง สมุจเฉทมรณะ ความตายขาดตอนหมายถึงความตายของพระอรหันต์ ขณิกมรณะ แปลว่าตายเล็กๆน้อยๆ หรือการเคลื่อนไปของชีวิต การมรณะและอาการมรณะกาลมรณะแปลว่าตายตามกาลตามสมัยที่ชาวโลกนิยม ที่เรียกว่าถึงที่ตายคือสิ้นอายุ อย่างชนิดที่ไม่มีการแก้ไขได้ อาการมรณะแปลว่าตายในโอกาสที่ยังไม่ถึงการควรตาย แต่ต้องตายเพราะกรรมบางอย่างที่เป็นอกุศลเข้ามาบีบคั้นให้ตาย เช่นนี้แล้วทุกชีวิตล้วนใกล้ชิดกับความตายในทุกช่วงวินาที พุทธศาสนาจึงสอนให้เรารู้ว่า ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทและหมั่นถือศีลอยู่เป็นนิจ จึงจะช่วยบรรเทากรรมที่เราได้กระทำเอาไว้ได้บ้าง การที่วิญญาณของนวลยังคงปรากฏในโรงแรม อาจเป็นเพราะเธอยังมีความกังวลยอมรับความจริงไม่ได้ หรือมีสิ่งค้างคาใจซึ่งสอดคล้องกับคำสอนในพุทธศาสนาที่ว่า การยึดติดและความไม่รู้ที่อะเป็นอวิชชา เป็นสาเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด อย่างไรก็ตาม พุทธศาสนาสอนว่า เราสามารถช่วยเหลือวิญญาณเหล่านี้ได้ ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ซึ่งเป็นสิ่งที่เอกและเฮียเม้งได้ตัดสินใจทำในตอนท้ายของเรื่อง การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความเข้าใจในหลักธรรมของพุทธศาสนา นอกจากนี้เรื่องราวนี้ยังเตือนใจเราให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทตระหนักว่าความตายอาจมาเยือนเมื่อใดก็ได้ ดังนั้นการทำความดีสร้างบุญกุศลและพัฒนาจิตใจอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ผู้หญิงคนนั้นในห้องสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งเธอพบว่าคนที่มาใช้ห้องของเธอ เป็นผู้ปฏิบัติดี มีปัญญาและบุญญา ที่จะช่วยให้เธอพบแสงสว่าง บางทีวาระกรรมของเธอ อาจจะถูกปลดปล่อยได้เร็วขึ้นตามเนื้อนาบุญของเธอเอง สำหรับเอกและเฮียเม้งประสบการณ์นี้ยังช่วยให้เขาได้ตระหนักถึง ความสำคัญของการให้อภัยและปล่อยวาง แทนที่จะจมอยู่กับความโกรธและความต้องการแก้แค้น ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมเรื่องขันติความอดทน และเมตตาความปรารถนาดีในพุทธศาสนา ในท้ายที่สุดห้องสุดท้ายไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล่าแต่ยังเป็นบทเรียนล้ำค่า ที่เตือนใจเราให้ใคร่ครวญถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ความสำคัญของการทำความดี และพลังแห่งความเมตตา ที่มีต่อทั้งผู้ที่มีชีวิตอยู่และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เราดำเนินชีวิตด้วยสติเมตตาและปัญญา เพื่อว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราจะสามารถจากไปอย่างสงบ โดยไม่ทิ้งความทุกข์หรือเวรกรรมใด ๆ ไว้เบื้องหลัง จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าห้องสุดท้ายความน่ากลัวของห้องพักที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดเรื่องเล่าของพวกเราช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ